พี่บินอยู่คันนี้พี่บินอยู่คันนี้
จับเกาะรถนะครับจับเกาะรถจับมือได้อย่าเกาะรถนะครับ
นะครับ
ผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่เข้าล็อก ตายแล้วโดน อย่าหยองนี่อย่าหยอง ตามแนวตามแนว
ผมอยู่ของพี่นะให้เดินได้ มันเป็นแอ่งกระทะแค่ข้างหน้านี่แหละใช่ป่ะ ที่เรือมันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันลึกหน่อยเดียวแล้วก็ เนี่ยที่เรือเข้าไม่ได้ทุกคนเห็นไหมพอสุดท้ายมันก็เป็นแค่นี้เอง มันเป็นแอ่งกระทะแค่นี้
5:50
นะครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่กับ ผู้นำชุมชนนะครับใน หมู่3บ้านตาลอยใช่ไหมครับเกาะลอย ตำบลสตอนะครับอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดวันนี้วันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวผู้นำชุมชนเนี้ยทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้ง ผู้ช่วยนะจะนำเราเข้าไป ลูกบ้านมีประมาณกี่หลังนะครับ5 หลังคาเรือนนะก็ให้เห็นว่าเนี่ยเราเป็นตัวแทนคนไทยนะครับเอาหัวใจมาส่งให้ไม่ว่าจะนะครับไม่ว่าฝนจะตกหรือ
สู้ๆครับ
ฟ้าจะร้องนะเห็นไหม
โอ้ยเริ่มเย็นเว้ย ไม่แค่นมพี่แค่นม
แค่นม
ลึกประมาณไหนครับ
แค่นมแค่นม
เพียงอกครับเพียงอก
แค่สะดือ
เพียงอกครับ
ก็อยู่ประมาณ
พี่ได้มอบนะมอบนะ
ได้ก่อนเลยไหม
จะเอาใครรับหน่อยเดี๋ยวเขารับน้ำอีกรับหน่อยพี่แอมรับหน่อยครับ น้ำ มีเด็กไหมมีนมเด็กด้วยนะครับ
ใจ เดินก่อนนะครับมาติดนะครับ พี่หันหน้ามานี้หน่อยหันหน้ามานี้หน่อยคุณยายหันหน้ามานี้ ให้หันหน้ามานี้ กอดเลยกอดเลยกอดเลยอยากกอดกอดเลยครับ กอดเลย ดีใจไหมคุณยาย ดีใจไหม
ดีใจจ้า
อยากบอกอะไรอยากพูดอะไรครับ
จะพูดอะไรดีใจมากพูดไม่ถูก
ผู้ใหญ่พามาหาโดยตรงเลยนะเนี่ย
ผู้ใหญ่ก็มา คนมาคนมา
แจกเขาเลยนะแจกเลยนะ
เรียกเขานี่เรียกมานี่เร็ว
ดารามีนักแสดงมีคน
เป็นเด็กเข้ามาเลยเป็นเด็กเข้ามาเลย
เดี๋ยวคุณยายแกะถุงยังชีพออกหน่อยนะเพราะมันโดนฝนมาแกะของข้างในถุงออกด้วยนะ
ผมให้เขาคนละ1,000แต่บ้านยายอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่ไกล นะผมให้ยาย1,500นะ
แหมดูดิ พี่วินมาเห็นกับตาตัวเองนะ
ยายสู้ๆนะ นี่น้องมาขนม คนละ300
ปกติข้างบนนี่
น้องมาคนนั้นน่ะ
คุณผู้ชมครับนะครับนี่คือเงาะสดๆที่ อยู่ในที่ของ
นี่ก็เป็น
หน่วยพัฒนาเนี่ยทหารหน่วยพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ภาพสดๆนะครับ โดยบัญชาการทหารพัฒนาอันนี้ภาคอะไรครับ
อันนี้ภาคหนึ่งครับ
ภาคหนึ่งนะ
พัฒนาการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งภาคหนึ่ง
ดูแลในพื้นที่จังหวัด ตราดจันทบุรีระยอง ชลบุรี
เข้าไปอีกตอนนี้
<coughs> ตอนนี้พี่จาก หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับก็ มากับพวกเราด้วยทีมร่วมกตัญญูนะครับที่ ตำบลสตอนะอำเภอเขาสมิงจังหวัด ตราดนะครับระดับน้ำก็ประมาณนี้เราเอาของเข้าไป
โอ้แล้วเรือเพิ่งมา
ส่งกำลังใจนะครับ
ว้าย ขัดใจจริงเลยเรือ แล้วลงทำไม อย่าเดินไปนะ เอานี้ลงไป โอ้โห
1
เราก็ต้องเอา20
2 3 4 5 6 7 8
พอ
9 10 ครบ
โอเคครับ
3 4 5 6 8
ตอนนี้นะครับทุ่ม 43 นาที เดี๋ยวทีมร่วมกตัญญูก็จะ เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ที่จังหวัดตากนะครับ อำเภอเขาสมิง ล่าสุดเลยวันนี้นะครับ29ฝนตกนะครับฝนยังตกอยู่เดี๋ยว ขออนุญาตมันวายไม่ได้ วายแล้วเลนวายมันมัวอยู่นะ ก็ส่งกำลังใจ ให้ผู้ประสบภัยส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ นี่บรรยากาศสดๆนะตอนนี้สักประมาณ2 ทุ่มนะ2 ทุ่มกี่นาทีแล้วไม่รู้นะครับ ประมาณ2 ทุ่มนะทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับซึ่งนำโดยพี่บิณฑ์พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ ได้เป็นตัวแทนคน เป็นตัวแทนคนไทย นะครับ
14ได้14ได้ครับเด็ก
13อ่ะ
ใช้แรงงาน
เอาคนที่อยู่นะครับ เอาคนนี้ใครเอ่ยคนนี้ใคร เมีย สามอีกคนอยู่ไหน
3 คนครับแค่3 คนครับ
สามนะไอ้นู้นไม่เกี่ยว
สู้ๆนะครับ คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้น้ำลดเร็วๆนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเข้ามากลางคืนไม่เซฟนะครับ
มึงไม่เดินมาลากอ่ะ มันจะมีตื้นอยู่ตรงหัว
มันจะมีตื้นเดี๋ยวมันจะตื้นอีก
โค้งยังมีตื้นนี่ครับ มันจะเป็นเนินทำไมกำนันอยู่นี่ตั้งแต่ยังไม่เกิดทำไมไม่รู้จักทางนี้วะ
กำนันยังไม่ได้ลงน้ำเลยเนี่ย
เบนมึงไปบอกเอาตังค์มาซื้อเบียร์เรากินไป
นี่ผู้ช่วยเหรอ
ใครครับ
นี่คนที่ลากเรือให้
หลานครับ
หลานกำนัน
ผมก็หลานเหมือนกัน
เอาเหรอเนี่ยหลานกำนันเลือกกี่ทีก็ได้ที่เนี่ยนะครับมีลูกหลานแบบนี้นะเฮ้ยแต่ก็
ยายแก่แล้วยายขอก่อน ยายแก่แล้ว ยายมารอนานยายปวดขา ยายขอก่อน
วางหน้าเลยวางหน้าแต่ของวางน้ำมาก่อน
น้ำมาครับ น้ำวาง แป๊บนึงสักครู่น้ำวางเท่าไหร่
ถุงที่จับมือที่ยาย
รับการเสียภาษีผมนะครับ 3% ครับ จัดไป
จริงไหมที่โตมาต้น
ข้าวสารมียังไง ข้าว ปลากระป๋องผักกาดดอง
ใช่กันนี้
รองเท้าแล้วก็ ครับหน้าไม่ท่วมที่มากินเงาะนะ หวานมากดูแลในคนในหมู่บ้านของเราเองนะครับ ว่ามีใครเจ็บป่วยไหมนะครับว่าลำบากเดือดร้อนอะไรขนาดไหนก็แจ้งให้กับทางกำนันนะครับ หรือว่ามูลที่ กู้ภัยสว่างที่อยู่ประจำอยู่ในที่นี้นะครับ ก็จะร้องขอเรามาเราก็โอเคนะครับร่วมกตัญญูยินดีนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยทุกท่านทุกครอบครัวนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับ วันนี้นะครับ
ครับขอให้ทุกคนมี
มีนอนนะ
กำลังใจนะ คนไทยทุกคนส่งกำลังใจให้นะครับให้น้ำลดเร็วๆครับ
ทานข้าวมาหรือยัง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ไหวนะ